สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่อง วิธีวางใจเมื่อถูกตำหนิ ทำดีแต่ไม่มีใครเห็นค่า หากท่านผู้ฟังเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โดนตำหนิ โดนว่า ทำดีแต่ก็ไม่มีใครเห็นค่า หลวงตาแนะนำว่า ทำกรรมฐานไป นึกเสียว่า เขาว่าเรา แสดงว่าเขามองเราอยู่ สนใจเราอยู่ เรามีจุดเด่น สาธุด้วย ถ้าไม่มีใครว่าเราเลย เขาเมินเราแล้ว จะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี ก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะอย่างไรแล้ว ยุคนี้เขาก็ว่า ดีเขาก็ว่า ไม่ดีเขาก็ว่า พระพุทธเจ้าท่านปลงแล้ว ท่านยังโดนเลย อย่าว่าแต่เราเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าเราไปยึดในสิ่งรอบด้านนะ ตาย เรานะตาย ไม่ใช่ใครตายนะ ก็สวดมนต์ไป จิตอยู่กับกระแสของมนต์ อยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับไตรสรณคม อยู่กับหลวงปู่ อย่าไปคิด ล้างที่เรา จบที่เรา ใครจะว่าเราดี ใครจะว่าเราไม่ดี ห้ามเขาได้ไหม ไม่ได้ แต่ห้ามตัวเองได้ไหม ได้ ทำไมไม่ห้ามล่ะ ห้ามตัวเอง มันว่าเราไม่ดี ก็ยิ้มยิ้ม ดีแล้วแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ ที่ยังสนใจเราอยู่ มันก็จบที่เรา ไม่มีแล้วก็จบ ไม่มีเรื่องกับใครแล้ว เราไม่มีใครอะไรกับใคร มันก็จบที่เรา ในอนาคตใครจะว่าเราดีหรือไม่ดี เราก็ไม่สนใจแล้ว สนใจอย่างเดียวคือ อนุรักษ์หน้าตาให้แจ่มใส อนุรักษ์ความแก่ให้มันช้าหน่อย ให้มันช้าลง อนุรักษ์ธาตุขันธ์เรา โรคให้มันน้อย กินยาน้อย ไม่กินได้ยิ่งดี จบที่เรา จบ ถ้าไปจบที่คนอื่น มันไม่จบ เถียงกันอยู่นั่น ไม่เห็นเหรอในยุคปัจจุบัน เถียงกันอะไรไม่ก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเรื่องกรรมฐาน กรรมฐานจริงๆ เขาไม่เถียงกันหรอก ไปเถียงกันทำไม ไอ้ที่เถียงกันน่ะ ไม่รู้ทั้งสองนั่นแหละ ถ้าคนรู้เขาไม่เถียงกันหรอก เพราะดีหรือไม่ดี มันก็เหมือนกัน ดีกับไม่ดี มันอยู่ด้วยกัน เถียงกันทำไม หยุดจบที่เราก็จบ ท่านสอนแบบนี้ ถ้าจบที่เราในประเทศไทย ไม่มีใครด่ากันหรอก เชื่อหลวงตาสิ ไม่มีใครด่า ไม่มีใครว่า ทุกคนสวดมนต์อยู่ เมืองไทยเนี่ย คลื่นเย็นสบาย เอาสักชั่วโมงหนึ่งให้ทุกคนในประเทศไทยสวดมนต์กัน ห้ามด่าว่ากัน1 ชั่วโมง เวลาสวดมนต์ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับบทสวด ทำอารมณ์ให้ดี ทรงอารมณ์ให้ได้ บันทึกบุญที่จิตไปเรื่อยๆ อาศัยรูปและนามจิตและกาย 10 ปีไม่เกิดก็ได้ หลับก็บันทึก ตื่นก็บันทึก พยายามอย่าไปกระทบอารมณ์ทางโลกให้มาก โลกของวิญญาณไม่มีกลางวันกลางคืน อยู่ได้ด้วยแสงสว่างของบุญ เขามองเห็นเรา แต่เรามองไม่เห็นเขา นึกดีกระแสดีก็เข้า นึกไม่ดีกระแสไม่ดีก็เข้า อยู่ที่เราจะนึกไปยังไง น้อมจิตพลังงานมาที่เราแล้วแผ่ไป ขี้เกียจก็ต้องทำ สวดมนต์ปฏิบัติธรรม ทำกรรมฐาน เพราะยังไงเราก็ต้องตาย ที่ยังไม่ไปนิพพาน เพราะอธิษฐานช่วยกันอยู่ ไม่ทิ้งกัน จากพระเดชพระคุณหลวงตาม้า